สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาทําผัดหมี่ั่วนะคะมีหมีเหลืองแล้วก็แครอทบอกโคลี่แช่แข็งนะคะแล้วก็พริกหวานสวง,ง้อแล้วก็เต้าหู้นะจ๊ะซ้อผัดแช่แข็งแบบนี้ติดบ้านดีนะ,ะแล้วมีกระหล่ำดอกด้วย นนี่นะคะคือเราไม่ได้แค่เส้นไว้นะคะพอดีแบบว่านึกอาหารไงว่าจะทำอะไรกินทำแบบด่วนๆน,นะจ๊ะเห็นไหมแป๊บเดียวก็นิ่มแนละ้ว นี่เดี๋ยวไว้ทำแกงสนะค่ะ ใส่สีอ่วนดำนะคะ Oui, maintenant on a fait. Vous ne pouvez ignorer les alertes à préciser le tribunal, la lecture. Qui porte évidemment cette. Ça, mais le président de la République le sait bien, c'est qu'en matière sanitaire concernant la pandémie, il y a 15 et 18 jours entre un confinement

Mmh. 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 Le prof il m'a mis absent parce que je ne suis pas au lycée. On fait cours en distanciel. Passons, parce qu'il faut être au lycée. ใจให้เราด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ